New song ไทยนี่ song อะไร
ไทย Chinese song
ไม่ไทย song
Thai song
อืม อีก one song เลยเหรอ
ชาลีชอบรัก song รัก
รัก song
อีมาฉันอีมากับฉันหน่อยแค่หึงเล็กน้อยที่เคยรัก แต่โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ แต่ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจ ฉันนอนมาใครมองมา แต่เธอก็น่ารักขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง เป็นไปด้วย รักแต่อาจจะแค่ เกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะแค่เห็นเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
อยากให้เธอได้รู้
เอาที่ไม่เข้าใจกัน หากใครทำใจฉันสักครั้งเธอจะรู้ว่ามองว่าอี
อ๋อ
ก
เอาจริงนะนี่น่าจะเป็นที่ you เนี่ย number one แบบ Korea number one ที่แบบ can sing song ไทย มากๆเยอะมากๆอะ How many song 30 40
อืม อาจจะ70 70
70
ใช่เจ็ดเจ็ด
ที่
เจ็ด70 70 77 78
โว้
เยอะเยอะมาก
เยอะมากสุดยอด เบื่อบ้างไหม Your life แบบ now your life แบบโอเคไหม everything
อืม ไม่รู้
ไม่รู้ You and me same we are same someday very เบื่อ you เข้าใจเบื่อ
เออ
อ่า
ฉันคิดว่า in the world
อืม
perfect ไม่ได้
อืม Someday very bad, yeah. Someday good good happy happy ลูกพี่
ใช่
ลูกพี่ when come Thailand again?
เอ่อ
One year.
ตุลาคม
โอ้โหยู
ตุลาคม วันเจ็ด
นะกันยาตุลา
ตุลา ตุลาคมวันเจ็ดเจ็ดนะ
วันที่7
เจ็ด
อ๋อลูกพี่มาแล้ว โอ้ดีดีลูกพี่
ใช่
โอ้เดี๋ยว come Thailand you tell best โอเค we meet สบายสบาย
อ๋อสบายสบาย
And you go where? ภูเก็ตเหรอ
อ๋อใช่ใช่อ๋อ
ภูเก็ตเหรอ
อาจารย์ฉันจะไปกรุงเทพ
Again, please.
ฉันแบบนึงดีดีจะไปดีดีจะไปกรุงเทพ
กรุงเทพ
อาจจะราชกายน
อื
วันที่หนึ่งวันหนึ่ง
ม อืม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 เหมือนคุยกับ you speak ไทย too much เลย good good
อ่าเก่งมาก
เออ เออ
เก่งมากไหม
เก่งโคตรโคตร
เออขอบคุณค่ะ
See you.
See you.
อืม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 
แล้วจากนั้นค่ะ
See you ดีใจดีใจได้เจอ ดีใจ Meet long time no see โอ้ดีใจได้เจอลูกพี่ เดี๋ยว you come Thailand you tell best โอเค
โอเคค่ะ
See you ลูกพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you ค่ะ
โคตรเก่งเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า